สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยเนาะพี่เนาะกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรา400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0849158065 ค่ะจะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะสระโอรอเรือสอเสือนะพี่นะทักไลน์กันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้นะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะวันนี้ก็สำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรามีพระที่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่นะเก่าสวยนะคะแปลกๆมาใหม่หลากหลายรายการค่ะพี่ ขอเน้นย้ำนะคะพี่ขา1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพี่เรามาดูหมายเลขที่1นะคะพี่ขา1เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเป็นจอบใหญ่หลังแบบค่ะพี่เป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาจอบใหญ่หลังแบบนะพี่ นี่ค่ะ จอบใหญ่หลังแบบนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่าๆนะคะ แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 เนาะพี่เนาะสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขา400 บาท3องค์ 1,000 พบกัน5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะพี่นะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ400 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นพระปิดตานะคะพี่ปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาหลังแบบเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่พระปิดตาหลังแบบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขา มีลักษณะลงรักปิดทองนะคะพี่ลักล่อนๆแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทไปเลยนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้นะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะคะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขาพระปิดตาหลังแบบค่ะ ลงรักลักล่อนนะคะพี่ขาเก่าๆปิดทองหมายเลขที่2 400 บาทค่ะหมายเลขที่3เหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะห่วงเชื่อมเก่าๆนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ปู่สุขนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะพี่ ปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่ขาเก่าตามสภาพเนาะพี่เนาะ ตามกาลเวลานะคะพี่ขา2466นะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC เลยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาเนื้อหาหลังนี่ค่ะเป็นร่องรอยห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่นะคะพี่แบ่งปันเลยค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะ400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 เนาะพี่เนาะอ่ะสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราขอเน้นย้ำ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่นะติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาค่ะหมายเลขที่4เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เหรียญเจริญพรนะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมพ.ศ. 2517นะคะพี่นะอ่ะปู่ทิมเจริญพรเก่าสวยค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆแบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่ขาอายุ95 ปีนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้400 บาทนะคะพี่ขา อักขระลายยันต์ด้านหลังยังคงคมชัดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญสภาพใช้เนาะพี่เนาะ ปู่ทิมวัดระหารไร่นะพี่นะ นี่เลยค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่400 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่5นะคะพี่ขา5เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่ขา2479นะพี่อ่ะเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่2479ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พ่อท่านนุ้ย2479ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาพ่อท่านนุ้ยเก่าสวยเลยนะพี่นะอักขระลายยันต์ด้านหลังยังคงคมชัดสวยแบบนี้ค่ะ อ่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่400 บาทนะพี่นะหมายเลขที่5เป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ขานี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระเนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ะพี่อ่ะชมรายละเอียดเนื้อหาเนาะพี่เนาะ นี่เป็นเนื้อหาเนื้อชินนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ๆ ถูกอกถูกใจนะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ๆพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะพี่ขาติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ๆ พระเนื้อชินนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยพี่เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่ขาหมายเลขที่6ค่ะ7เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกวย2521นะคะพี่ขาเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2521ค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่หลวงพ่อกวยปีพ.ศ. 2521 ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะพี่นะอ่ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่ขาสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราเนาะพี่เนาะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่8เป็นพระวัดปากน้ำนะคะพี่ขาหมายเลข8พระวัดปากน้ำลงสแลกเก่าสวยเลยนะพี่นะ เป็นการเคลือบชะแลกไว้นะคะพี่ขาเก่าสวยสวยสมบูรณ์นะพี่นะ พระวัดปากน้ำค่ะพี่สวยๆนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขายันหลังชัดนะพี่นะ ยันหลังชัดแบบนี้เลยนะคะพี่นะ แบ่งปันเลยค่ะพี่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะพี่ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่9เป็นเหรียญชฎานะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่มาแบบนี้นะพี่นะเหรียญชฎาหลังกงจักรช้างนะคะพี่อ่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขามาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะต้องให้ดูร่องรอยนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่นะนี่ค่ะเหมือนเป็นคราบสนิมหรือเปล่าพี่มาแบบนี้นะคะพี่ขาแม่บ้านก็ไม่ทราบว่า โดนอะไรมานะคะพี่นี่นะคะด้านขอบเป็นขอบสตังนะคะพี่ด้านหลังเป็นช้างนะคะพี่ขาอ่ะ นี่ค่ะ เหรียญชฎาหลังกงจักรช้างนะคะพี่นะ เช็ดถูทำความสะอาดน่าจะออกนะคะพี่ขาแต่แม่บ้านไม่กล้าเช็ดถูนะพี่นะมาแบบนี้ลงแบบนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลขที่9 400 บาทค่ะหมายเลขที่10เป็นขุนแผนนะคะพี่นะขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ขาเนื้อหาแบบ เก่านะพี่นะหนาค่ะพี่องค์ใหญ่นะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขา เก่าหนาเลยนะพี่นะนี่เป็นขุนแผนบ้านกลางค่ะพี่ เก่าสวยเลยนะคะพี่ขา เนื้อหาขุนแผนเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าสวยนะพี่นะ นี่เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้แบ่งปันพี่ๆที่400 บาทนะพี่นะ นี่นะคะพี่เนื้อหาด้านหลังค่ะ องค์ใหญ่นะคะพี่ขาใหญ่อยู่เนาะพี่เนาะหนาค่ะพี่ แบ่งปันเลยนะพี่นะที่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ยังไงรบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ 9158065 นะคะ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลข 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่น 2469 นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่น 2469 นะคะพี่คะเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะพี่ พ่อกลั่นเก่าสวยสภาพใช้นะพี่นะแบ่งปันที่400 บาทค่ะเก่าตามสภาพเนาะพี่เนาะตามกาลเวลานะคะพี่แม่บ้านแบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ นี่เป็นเนื้อหาด้านหลังนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อกลั่นหมายเลข 11 400 บาทค่ะหมายเลข 12 นะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่คะมาพร้อมเลี่ยมนะพี่สำหรับเหรียญนี้ค่ะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขาเก่าๆค่ะพี่นี่นะคะ เนื้อหาผ่านการเลี่ยมได้ประมาณนี้นะพี่ขาทำไมชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ขาพ่อสุดวัดกาหลงเก่าสวยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา เนื้อหาผ่านการเลี่ยมได้ประมาณนี้นะพี่นะเดี๋ยวยังไงติดต่อกันเข้ามาจากเดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้เนาะพี่เนาะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลข13เป็นครุฑนะคะพี่ขาครุฑอาจารย์วรานะพี่นะ ครุฑอาจารย์วรานะคะพี่ขา เป็นสีทองนะอุ้ย ครุฑหลวงปู่เสงค่ะพี่ขาแม่บ้านพูดผิดค่ะกราบขอโทษขออภัยนะคะนี่เป็นหลวงปู่เสงนะคะพี่นะครุฑหลวงปู่เสงนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยพี่ FC เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เนื้อหานะคะพี่ขาเป็นสีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่ ครุฑหลวงปู่เสงนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ สีทองเหลืองอร่ามนะคะพี่ขาสวยสมบูรณ์ค่ะพี่ เนื้อหาหลังนะคะพี่นี่ค่ะ หลวงปู่เสงนะคะมีชื่อหลวงปู่เสงปทุมธานีนะคะพี่นี่ค่ะ พี่จ๋ารายละเอียดยังคงคมชัดสวย 2522 นะคะพี่ ครุฑหลวงปู่เสงนะคะพี่ขาปทุมธานีค่ะพี่สีทองเหลืองอร่ามแบ่งปันอยู่400 บาทค่ะหมายเลข14เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ขา มีร่องรอยกันจานนะคะพี่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขา มีรอยจานค่ะพี่ปิดตาเนื้อเมฆพัดมีรอยจานค่ะพี่ขา นี่ค่ะเป็นเนื้อเมฆพัดเก่าสวยมีร่องรอยกันจานค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ๆที่400บาทนะคะพี่นะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะพี่นะขอเน้นย้ำค่ะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขา รอยจานเต็มองค์ชัดสวยนะคะพี่นะ นี่เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขาแบ่งปันที่400บาทนะพี่นะถูกอกถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลข15ค่ะพี่เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่นะ นี่ค่ะขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่ เนื้อหาเก่าเหลืองแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นขุดสะปู่เผือกนะพี่ นี่ค่ะเนื้อหาแบบนี้นะคะพี่ขา เก่าๆนะคะพี่ขาเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่400บาทหมายเลข15ค่ะ16เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขาด้านบนเป็นรูห่วงห้อยค่ะพี่ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่400บาทนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ขา เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นพระปิดตาค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเบี้ยแก้ค่ะพี่ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะพี่หน้าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400บาทนะคะพี่ขา17เป็นเหรียญใบโพนะคะพี่ขาพระอาจารย์ลีนะคะพี่เหรียญใบโพพระอาจารย์ลีค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆสภาพใช้อยู่เนาะพี่เนาะใบโพพระอาจารย์ลีนะคะพี่ขา รายละเอียดยังคงคมชัดอยู่เนาะพี่เนาะ ผ่านการใช้งานแต่รายละเอียดยังคงคมชัดนะคะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400บาทนะคะพี่นะหมายเลข18ค่ะพี่18เป็นเหรียญหลวงพ่อเยิ้มนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะนี่ค่ะเนื้อหาหลังค่ะพี่หลวงพ่อเยิ้มนะคะพี่ขา ชมเนื้อหานะพี่นะองค์นี้เก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะพี่สำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ขาถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ อ่ะ400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเยิ้มนะคะพี่ขาพ่อเยิ้ม400 บาทค่ะพี่หมายเลขที่18นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่ที่400 บาทนะคะพี่ขาเก่าสวยสภาพนี้เลยนะพี่นะอ่ะหมายเลข19นะคะพี่เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ขานางพญาพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ เนื้อหานางพญาเก่าสวยเลยนะคะพี่นะอ่ะนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะเก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะสำหรับ นางพญานะคะพี่ขา แบ่งปันเลยค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่หน้าแม่บ้านแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ๆพูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้จ้ะ ขอเน้นย้ำเนาะพี่เนาะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะพี่นะแบ่งปันเลยค่ะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขานางพญานะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่พิมพ์ใหญ่หมายเลข19ค่ะ20เป็นซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่อ่ะชมรายละเอียดนะคะพี่ขา เนื้อหานะพี่นะนี่เป็นซุ้มกอเก่าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่สำหรับซุ้มกอนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะสำหรับไอ้ซุ้มกอนะคะพี่ขาหมายเลข20นะพี่นะ400 บาทนะคะพี่ๆ3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลข21นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่นะเหรียญรูปสามเหลี่ยมนะคะพี่ขาหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะคะพี่นี่เลยค่ะ ด้านบนเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่นะ เนื้อหาใบหน้าใบตานะคะพี่ขาประมาณนี้เลยพี่ เหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ขาวัดบางพลีใหญ่ค่ะพี่ มีชื่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ ในด้วยนะคะพี่ค่ะวัดบางพลีใหญ่ในค่ะพี่อ่ะ เก่าสวยค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ค่ะวัดบางพลีใหญ่ในค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันที่400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 นะคะพี่ขา ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่400 บาทนะคะพี่ขาอ่ะหมายเลขที่22เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเป็นองค์สีดำนะคะพี่พระผงสุพรรณนะคะพี่ขานี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่ขาผงสุพรรณเนื้อสีดำค่ะพี่ ถูกอกถูกใจพี่ท่านใดนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ นี่นะคะพี่ พระผงสุพรรณค่ะพี่เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่ๆ FC ค่ะ400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 กันไปเลยจ้านี่นะคะหมายเลขที่23ค่ะ23นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขามีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่แล้วก็มีการลงรักนะคะพี่ขาลักลอดกล้อนค่ะพี่ลักลอกล่อนออกนะคะพี่ขา เนื้อหาสมเด็จเก่าหมายเลข23นะพี่นะกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ขา นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลข23ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่นะคะพี่แบ่งปันนะคะพี่ขา23ค่ะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทนะพี่นะอ่ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่ขานี่เป็นเนื้อหาหลังนะพี่นะสมเด็จเก่าหมายเลข23ค่ะ400 บาทนะพี่นะถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ24เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่อ่ะสมเด็จเก่านะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อหาสมเด็จเก่ามีร่องรอยการแบบเหมือนแตกลายงานะคะพี่แตกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขที่24ค่ะ แบ่งปันนะพี่นะหมายเลข24 400 บาทค่ะ25เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาด้านหลังเป็นภาษาจีนค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นะ สมเด็จเก่าหลังภาษาจีนนะคะพี่ แบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันที่400 บาทนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ เป็นสมเด็จเก่าด้านหลังเป็นภาษาจีนนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ เนื้อหาหลังนะคะพี่ขาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าหลังภาษาจีนค่ะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทค่ะพี่หมายเลข26เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาพิมพ์ปกโพนะพี่นะองค์นี้เนื้อหาเก่าสวยมากเลยค่ะพี่ขา มีร่องรอยการแตกลายงานเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขามีเม็ดมวลสารนะพี่นะ เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะพี่400 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าขอเน้นย้ำสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะพี่พบกันตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะพี่นะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดค่ะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขาสมเด็จปกโพค่ะพี่26ค่ะ27เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่มีร่องรอยการแตกลายงาค่ะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ เก่าสวยค่ะพี่นี่เป็นหมายเลข27นะคะพี่ขาพี่ๆที่ถูกใจนะพี่นะแจ้งหมายเลขกันเข้ามาปิดได้เลยนะคะพี่ขาทักมาโทรมาได้นะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข27 400 บาทค่ะพี่อ่ะ5 โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะพี่เนาะถูกอกถูกใจติดต่อกันเข้ามาค่ะ28เป็นพระร่วงนะคะพี่ค่ะพระร่วงรางปืนนะคะพี่ค่ะพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่นะ เป็นเนื้อหาพระร่วงนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยพี่อ่ะ พระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ค่ะ3 องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะคะพี่ขาเนื้อหาหลังประมาณนี้เลยนะพี่นะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะ รบกวนพี่ๆนะคะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะนี่นะคะ หมายเลขที่29ค่ะพี่ขาองค์นี้เป็นหมายเลข29นะพี่นะเป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะพี่ขาอ่ะแม่บ้านอ่านตามนี้เลยนะพี่นะที่ระลึกครบรอบ25ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะพี่นะ มาแบบนี้นะคะพี่ขา ไม่ทราบว่า ยังไงนะพี่นะนี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆแม่บ้านเห็นเหรียญแปลกๆนะคะพี่ขาไม่เคยเห็นพี่ เหรียญเก่าๆนะคะพี่ขา สภาพเก่าๆแบบนี้ค่ะก็เลยลองเอามาให้พี่ได้รับชมกันดูนะพี่นะ มีพศ2486นะคะพี่ขาแล้วก็2511ไหมพี่ นะแบบนี้นะคะพี่ขาอ่ะด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ เหมือนมีคราบอะไรติดเนาะพี่เนาะอ่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่ขา หมายเลข29เนาะพี่เนาะหมายเลข30เป็นตะกรุดลงรักนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ตะกรุดลงรักเก่าๆเลยนะคะพี่ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขา เป็นตะกรุดลงรักค่ะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาเป็นเนื้อหาลงรักนะพี่นะ เป็นการลงรักนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3 องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะนี่ค่ะความยาวประมาณนิ้วกว่าๆประมาณนิ้วครึ่งนะพี่นะอ่ะหมายเลข31เป็นปลัดขิกนะพี่ขาปลัดขิกไม้แกะนะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมพี่เป็นไม้เนื้อเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะพี่นะ คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่พี่ ปลัดขิกไม้แกะนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะ สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ แม่บ้านนะคะพี่ขา1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะอ่ะสำหรับช่องทาง ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ขา ก็กราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่084 915 8065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะสนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะขอรูปถ่ายสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะอ่ะเช่นเคยนะคะพี่ รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า